สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ช่องเที่ยวกินรีวิว ก็จะมารีวิวกระถางต้นไม้นะคะ แล้วก็ผักที่ต้องซื้อมาในวันนี้ แล้วก็จะมีดินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวต้องนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูดินก่อนนะคะ เป็นดินที่ รอบแรกนะคะ จะเป็นถุงสีเขียวรอบนี้นะคะ ต้องก็ รอบนี้รอบแรกนะคะ เป็นถุงสีเขียวรอบนี้ได้สีชมพูค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ โอ้พูดผิดค่ะทุกคนสีแดงนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ดินปลูกนะคะ โอ้โห ยี่สิบบาทเหมือนเดิมค่ะทุกคน ดินปลูกนะคะ ก็จะจัดการปลูกผักบุ้งนะคะ ได้ผักมาสามอย่างค่ะทุกคน นี่ค่ะ ก็จะเป็นผักแคลใบหยิกนะคะ แล้วก็ผักบุ้งค่ะ อันนี้นะคะ ผักกวางตุ้งค่ะ สามอย่างนะคะ รวมทั้งสิ้น หกสิบบาทนะคะ สามอย่าง รวมดินก็เป็น แปดสิบบาท เดี๋ยวเรามาดูกระถางกันนะคะ น่ารักมาก นี่ค่ะ รูระบายอย่างดีนะคะ ขนาดก็ประมาณ สัก สามสิบเซนนะคะ ยาว สามสิบเซน ด้านข้าง ประมาณ ไม่ได้วัด เท่าแขนเลยค่ะ เท่าฝ่ามือนะคะ ความยาวเท่า เท่าแขนค่ะ แล้วก็ ความกว้าง ขนาดเท่าฝ่ามือ สวยไหมคะ มีสีฟ้าค่ะ แดง น่ารักไหมคะ สีแดง มันจะออกสีแดงส้มนะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ ถูกใจต้องมากๆเลยนะคะ ปลูกผักไว้กินเองเนาะ แล้วก็จะมีสีชมพู ด้วย นี่ค่ะ สีชมพูนะคะ แล้วก็จะมีสีเขียวสะท้อนแสงค่ะ นี่เลยค่ะ เหมือนกันค่ะ หมดนี่ก็ สองร้อยสี่สิบบาทนะคะทุกคน รวมค่าใช้จ่ายวันนี้นะคะ แต่ก็ รู้สึกประทับใจนะคะ ทุกคนที่ที่ ได้ไปซื้อนะคะ เพราะว่าแถวนี้นะคะ ตลาดปิด โดนสั่งปิดเกือบหมดแล้วนะคะ ด้วยสภาวะแบบนี้เราก็ต้อง พึ่งตัวเองนะคะ หันมาปลูกต้นไม้ ผักสวนครัว จะได้ไม่ต้องไปแหล่ง ไปแหล่งที่มีคนเยอะๆ นี่นะคะ สี่ชิ้นเลย เดี๋ยวเอาอีกชิ้นให้ดูนะคะ นี่สี่ชิ้นกระถางต้นไม้นะคะ น่ารักไหมคะทุกคน ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเที่ยวกินรีวิวด้วยนะคะ